ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง 16 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางรสน110หน่วย ฝากมา หลักร้อย5 6 9 10 7 8 9หน่วย258ก็เป็นแนวทางของ Sky ฝากมาอีกแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็ เป็นแนวทาง บุญรักษา รวมชุด3ตัว110หน่วยเข้าชุด ฝากมา058 068 258 268 458 468 468 658 668นะท่านก็ฝากมาหลายชุดครับนะคลิปหน้าจอได้ ใบนี้เด่นบนล่างฝากมา4ตัว5679 5679นะ ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว01 27ก็ผ่าน1ผ่าน7เจ้านี้ Pple ดับ2ตัวบน 0 0 0 3 0 4 0 7 0 9 2 0 2 3 2 4 2 7 2 9 2 9 4 0 4 3 4 4 4 7 4 8 4 9 9 0 9 3 9 4 9 7 9 8 9 9 ต่อมาเจ้านี้ Pple ดับ10ล่าง ฝากมาดับ7ตัวเดียวดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง อ.เดี่ยว อ.เดี่ยว ฝากมาเด่นบนแบบ3ตัว6 4 5 8 2 7และก็เด่นบนแบบ4ตัว4 7 1 2 5 6ไปต่อการใบนี้เลย เจ้านี้ก็ฝากมา แนวทางรวมชน3ตัววิ่งบน อดีตที่แล้วก็ชน3 4 5แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชน2 8 9 2 8 9ต่อไปครับใบนี้เด่นบน4ตัว วิมูลนะเจ้า วิมูล1 2 5 9 1 2 5 9ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่12แล้วนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ เจ้า ดั่งเม็กไซ ฝากมาดับ10ตัวเดียว10ล่าง ฝากมาดับ1ดับ1ต่อไปครับใบนี้ อ.เดี่ยว ฝากมา10หน่วยบนแบบ6ตัว ฝากมา7 1 4 8 5 3และก็ แนวทาง10หน่วยบนแบบ8ตัว5 3 4 2 7 8 ก็ฝากมาโชนที่3 4 5 7 8ต่อมาเลยเจ้านี้เม็กฝากมาหลักร้อย8ตัว0 1 2 3 4 6 7 8 0 1 2 3 4 6 7 8ฝากมา8ตัว เจ้านี้เบียวนะเจ้าเบียวฝากมา10บน2ตัว6 7อดีตที่แล้ว7 8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6 7ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไปต่อการใบนี้ครับนะ ก็ฝากมาหลายเจ้ารวมชุด3ตัว บน473 683 473 683ฝากมา2ชุดเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้าพันข้าวเหนียวฝากมา โค4 2 4 3 4 6 4 9 7 2 7 3 7 6 7 9 4 5 7 5ฝากมารวม10คู่นะพันข้าวเหนียวฝากมา ต่อไปครับใบนี้ แมส ฝากมาในทันบนล่าง3ตัว167 167อดีตที่แล้ว147แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา167ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ อดีตที่แล้วฝากมา147ก็ผ่านครบ ต่อมาเลยใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางวิ่งบน7ตัวเดียว ฝากมาคู่70 71 72 73นะเจ้ากลมเกนุษเนาะ เจ้ากลมเกนุษก็มีหลายใบนะ คู่2ตัวบนและก็ตัววิ่ง มาต่อกันใบนี้ครับท่านใบนี้ก็ฝากมารวมชุด3ตัว จากหลายเจ้าเช่นกัน3ตัวโต๊ด ฝากมารวม5ชุด3 4 7 3 5 7 3 5 9 3 6 8 4 7 8ต่อมาเลยใบนี้ครับ ก็เจ้าพันธุ์ข้าวเหนียว ดับคู่ต๊ด3ตัวบน ก็เป็นแนวทางดับชุด3ตัวต๊ดนะท่าน1 2 3 0 1 3 6 7 9 8 0 7 4 7 8 0 2 5 5 7 8 6 1 2 9 5 6 2 6 9 8 9 1นะท่านก็คลิปหน้าจอนะ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย